ครับผมสวัสดียามแลงครับผมทีมงานอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้กะ นะครับสิพาลงสอนดางครับ หลังจากที่น้ำแห้งลงหลายเติบ เอาบ่มีไหมบ่
เออมาลากไส้กูกันมากูไม่แจ้งหลังเรา
ลากจากฟังพูนมาพี่บ่
ลากไก่มาดูปลา
ปาดดังอิหยังมายาวแท้
ไปเลี้ยวสายเดี๋ยว
ฮะ
เย็นนะพี่ใจเย็น
สุดสาพอดีเลยบ่ โอ้มืดก่อนซะเนาะบัดนี้ มืดก็จังเอาไฟฉายมาส่องเอาครับเบิ่งบรรยากาศยามแลงตะก่อน เสียบรรยากาศนำรถแมคโครเครื่องข้างเครื่องข้างอยู่นี่ล่ะ โอ้มันถมลงซาแล้วตัวนี้ ได้ล่ะ ต้องจับผู้ละสองบ่ บอลไปฟังพุ่นน้องบอล น้องบอล โอ้ปะปะโซ่หุ่นเว้ยปะปะมื้อนี้ <laughs>
โอ้ยบางไงนะเด้อ
ฮะ
บางไงเนี่ย
โอ้บางไงเอาเอาเคียงบางไว้แล้วสัน <laughs> เมาแล้วครับเมาแล้วพอผู้ใดผู้ใด ได้แล้วไปฟังพุ่นเลยน้องบอล โอ้ผู้หนึ่งดึงทั้งแต่ผู้หนึ่งดึงทั้ง อ๋อ
ใจขั้นดึงเข้าไป
เอาแตบ่ท่านได้สอนก็ติดปลาแล้ว โอ้
โอ้
โอ้มึงดูครับ
เอาไว้แน่นอน
เสร็จแล้วเดี๋ยวดึงหนาทึ่งให้
มันหนักพอแล้ว
บอลไปฟังพุ่น
ต้องมาจับเครื่อง ขั้นก็ได้ บ่อยปลดพุ่นลงลงเจ้าวันเหรอครับตากดังแล้วเขาเรียกนี่
โอ้มึงดูพูดนะ
โชว์พี่มันเรียนได้ตีนตะฟังนี่
ปลาพิโชปลาพิโชฝุ่นแล้ว
มันกินบ่โดดวะ
ปลาจีนมันสิเหลือบ่เอาไปหน้าไตเลยเดี๋ยวดึงหน้าทึ่งให้ ปลา
ไปบ่สองคน
ไปครับ
ฟาดพวก ยังต่ำวะ ฮะ ไปบ่
ไปไปไป เรียบตีนเลยบัด มาแม่ผู้จัดการแม่ พ่นยืนข้ามเอวเบื้องเสย
อันนั้นผู้ใดผู้โทรมาสองสายแม่รับบ่ทัน
ก็สิย้ายแล้วมีผู้ใดโทษดอก
เบิ่งบ่ทันค่ะ
ไปโยกกลางให้บัตร
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เจ้าท่าดึงตีนดางเลย
แล้วถึงเครื่องกระนั้นยางทางไหน
มาเจ้ามาดึงมาสร้างพันเดี๋ยวผมจะถ่ายกล่องก่อน โอเคครับหน้าน่ะ
โอ้ย
โอ้ยันตะบไดยก
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
เอาถุงมาเอามาบ่ ถุงเฮาอยู่ใส่
อยู่พุ่นเลียวกับของ
ยาเบียนถุงใส่ปลามาให้น้ำแน่
ทำไม
ถุงถุง ถุงเห็นถุงบ่มันเอาไว้ใส่ถุง
มาครับระวังลากดาง เอาปลาไปขายมือนี้ลากเป็นมือที่สามแล้วครับ
โอ้
โอ้
เรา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 
ไปแล้วอาดลาดแล้วหุ่น โอ้
ลงลงลง
วานเมียอ่ะกูได้ถือเหียอยู่
โอ้ โอ้ยกด
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไป ไปแล้ว
ของหินวะ ตุ่มครับขามมาเลยขามมาเลย
เอาหัวกะโหลกพ่อลุงเด้อ
ไปแล้ว มาหอดครับ
โอ้ โอ้ไม่ยังล่ะ
ตัวตามตัว
สอนได้บัตรแรกตะกี้
เอามาถือให้
เอา
บ้านจะถืออันนี้แม่
ถือกล่องบ่บ่เป็นยัง ได้อยู่ โอ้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  ออกไปแล้ว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ยกยก มองกลางมองกลาง
แม่ง
เดี๋ยวยกเรื่องไง ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเด้อ ห้วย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 
โอ้ยังวะ ยังวะ ยังวะ
ปลายังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็รู้แล้วว่าตายแล้ว
ปลาหมึก
ปลาหมึก
โอ้ยก็บ่ไว้ในถัง
เอาบาด
เอาพิมพ์ได้ว่าขวด
ไหลมาไหลมา เอ้ามันต่ำตึกตึก ปลาไปใช่เบิร์ด
ปาดพวกว่าอุ้ยปลาทำไมเนี่ยเด็ดเลยแม่
<laughs>
ถ้าใครจะบอกว่ามีปลาสิ
เออ
ปลาปลา
เฮ้ยวันนี้ในสอง
โอ้
ว่าปลาควากับแค่ถุงน้ำ
ใช้ปลาคอ
ได้ปลาคอ
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน นี่ดอก
บ่ ถ้าปลา
ใส่ปลาคออันนี้
นี่ปลาโด
โอ้ยปลาโด
โอ้ผมเอาเอายา
หักคอมัน หักคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งดูเอาบักนี่
ไปตีรถหักข้อปลากู
ไป
เฮ้ยพูดไปเถอะไฟขาง เอาแทงนะเอาแทงหันก่อน
เอาเอาใส่นี่ครับ
เอา
เออแทงหันก่อน
โจกเกินใหญ่ถึกน้ำพ่อคันถึกน้ำโดดวัด
มันติดตัวดอกครับ
ตอนนี้ในสามตัวอยู่ เอาบักกัน
โอ้ยบักมันหมุนเมื่อกี้เห็นไหม
บักเป็ดปลามาดิ
โอ้ย ลากกลางซ้ายหมุนเฮี้ยงกว่านี้
เห็นบ่
เอาถ้าเบิ้ง
ต้องซาซาต้องซาซา
เอาเอา
มาเอาขึ้นมา
นี่ยัง ไปทั้งคุณ
ปลามันบ่ใหญ่
ลากไป
โอ้ยก็ถือว่าไปได้ดอกเจ้าถือไปด้วย
ตาย กูมักฟังพี่กูเลยมักฟังนั่น หิวน้ำดิ
คุณสร้างนี่นะเมียคุณ
แม่หิวน้ำ
ไปไปซื้อขึ้นทางฟังแล้วเจ้ามือลมเนี่ย
อย่าให้ความ
แพนด้า
เอาเอามาเบิ่งเอาว่าผู้ใด
แพนด้า ผู้ใดโทรมา
ไหนล่ะ
มาครับบาทนี้ครับ ล่าง รอบที่สอง
ขามไปมาฟังนี่ซะยังเลย
เอากระเซียวเขาหนีดิ
มันขามได้บ่ล่ะ <laughs> จะถามเขาก่อนจะถามเขาก่อน โอ้ตะเวนพวมสีมือครับ
ถ้าขามซื้อนี่มันจะได้พอดีไง
บ่ได้ครับบ่ไหวคนขามไม่ได้คนขามบ่ไหว
พี่บ่ได้
ว้าย
ซื้อนี่มันได้ดินี่สร้างพันแนบน่ะ
บ่ได้เขาน่ะบ่ได้ <laughs> สู้มันนะ
ได้ได้ได้
ไปเอกไปเอกไปเอกทำนี่บ่ได้ไปเอกได้
ตีนดังนี่ใช่นี่นะรถ
น่าซื้อนะรถ
โอ้ยลุงรุดดึงไม่เอกก็ผ่านมัน
เดี๋ยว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 หาหาตรงกลางก่อน
ขึ้นนี่บ่
บ่ละ
โอ้ยเขาว่าเอาสุดมาสั่น
บ่สุดดอกเอาขึ้นนี่ละขึ้นนี่ละ
บ่ไหวกูอยู่นี่มันบ่ไหว ขามขาบ่ได้กระสันกระทั่งนั่นขามา
เออ
เอา
<laughs>
มาที่ไปซอยทั้งนี้ครับคิดฟังทั้งนี้ ทั้งนี้คิดฟัง
เอาที่เอาเราเรียบานเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวขึ้นฟังนี่บ่
อ่าเอาฟังทางเฮานี่ละ
มันเข้าไปก็ไปแย่กันอยู่ในหัน
ไปส่งไกลหลาย
ไปแย่กันบ่คิดกันที่ใจจะไปนั่งไหวแล้วบัดนี้
เออ
ปลามันอยู่ฟังนะหุ่นอ่ะ
นางเบิ่ง
มันค่าลุงรุดเด่น มาบ่ได้
ฟังแต่คนบอกเอา
เอาตามขั้นหยุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าค่าลุงรุดแล้วมันค่ายังนี่
บ่ได้ค่าหยัง
สร้างมันเฮาเฮาต้องขึ้นอีกเฮาเฮาต้องถอย
จะขึ้นมาด้วยป่ะ
เอาไปยังคือเอาความสูงไปไว้กัน
ตาม
สูงไปแล้วคือมาทุกการทุกเที่ยทุกเที่ยเลย
อุ้ยปลาคอตัวใหญ่เออมันออกแล้วได้สร้างพัน
โอ้เป็นยัง
นั่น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 เต้นขึ้นฟังแล้วปุ๊บเอ้ย พ่อมาจับ
ลูกแก
โอ้เป็นยังโอ้เป็นยัง
ลูกแกไอ้จับพี่ให้นะเขาจะถ่ายรูป
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย ไปไปพุ่นแล้วพุ่นอ่ะ
โอ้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  มามามาจับน้ำอยู่นี่เดี๋ยวจะไปเอาตีนฟัง
นั่นนั่นเว้ยระวังนะระวังนะดึง
เอาเอาตั้งสี่คนเอาบาทนี่
แล้วอยากทำละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยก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 
โอ้ไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่นอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว เอาตีนดางบ่เห็นบาทนี่
มันบ่เป็นหยังมันสิเห็นอยู่ตีนดังหั่นน่ะค่อย ดึงกันไปทั้งนั้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้กองมุดน้ำได้ถือไว้บ้าง
ฮะ จังน้อยก็หมดแล้ว โอ้ไปข้างหลังหมดแล้วหุ่นหุ่น
โอ้ยอย่าเพิ่งดึงสูงอย่าดึงสูง
พอก่อนพอก่อนฟม เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างกัน โอ้
อยากโยนมาก่อนอยู่ข้างนี้ได้อยู่
กำลังกำลัง
เร็วขึ้นมากเร็วขึ้นมา
เดี๋ยวกำลังเอาตีนดางนี่
ฝางอยู่สองฝั่ง
ดึงกลางมาหลักเอาฟัง
เออเออปลาดูไปยังวะ
ไป ปาดเหรอ
เดี๋ยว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 
ตื้นไหลมาว่าหันเห็นได้มันเปิดด่างออกแล้วเปิดด่างออกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ยังอยู่ยังอยู่บ้านก็บ้านบ้านดึงดังเอาตีนเอาตีน
ตีนดางก่อนโอ้ย งุ่มหัวแล้ว
โอ้ยอย่ามาปลาปล่อยอีกเด้อ
ตามภาคสามีจะป่าปล่อย
นี่จะปลาปล่อยเว้ย
เอาไปฝากไว้ผมก็ได้เขาไม่ได้กินดู
โอ้เพีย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 
เอา
ขึ้นนักอึ้งตื่นโอ้โอ้โอ้เออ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 
เอาจังภาพ
อ้าว
เย็บไป
เมื่อนั้นปลาบึกชี้โตแล้วเขาดัง
ห้าโต สบายก็เอารถ
สบายเอาเลย โอ้ดอกนี่
ใส่เดี๋ยวนี้ปลาบึก
โอ้ก็สบาย
ใส่ปลาบึกอยู่ดิ
ไว้ไว้ช่วย
ไปปลานิ่มมา
ต่อไปตัวหนึ่ง
ตัวเดียวต้องไกลอยู่
เยอะบ่
เอ้าเงียบปรากฏเตียน
เออปุ๊บเงียบปรากฏไว้เฮ้ย
กระปุกเงียบปรากฏบอล
เงียบ
<laughs>
เกี่ยเพิ่นกระปุกปานนั้นติ
ถ้ามีเสือกดึงขึ้นขามฟังถึงง่ายกว่านี้อยู่
เรื่องดึงในปานนี้
โอ้
คนลากขาม
เอาเคียงมาเคียงมา
ตัวแรก
อืม
ตัวแรก มาแล้วโอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้ยนี่เหลนมันเหลนมัน
เริ่มมาแล้ว
ซุ่มมันมุดเดี๋ยวบาดนี้
ไปเด้อครับแผนกแลน
โดนๆมาลอยน้ำ
ตอนนี้นี่ นี่นี่มีปลานี่มีแล้วเริ่มมาแล้ว
อืม
เอาแม่
เริ่มมาแล้วอ่ะท้ายลง
แม่
โอ้ยยังมาให้ไปเรียน
ปวด
ได้เลย
โอ้ย
ไปสามห้อง
เรียนกระโจม
เออไป
กลางไปพุ่นมันนี่
อืม
เออ
ว่าให้มันขึ้นขึ้นนั่นพอดี
น้าก็อยู่ถึงว่างมุม
เออเอาด่างขึ้นไปพูดรถแบบนี้
โอ้
เอาเสียงไปก่อนต้องก่อนเนาะ
เมื่อยหย่อนอยู่เด่น
ดับดอกสอนดับสร้างมัน
เออติดแล้วมัน ภาคไหมมัน เอาไทยเราก็ภาคว่า
ได้ค่าภาควันนี้ ได้ค่าภาคสิท้ายอยู่
ผู้ใดเขาจะมาอีกเนี่ย
ว่า
เขาจะมาอีก
เดี๋ยวปิดไป
โอ้ยคือไปใหม่ที่ในหกกระโดด
เดี๋ยวยุบฮิตฟังเนาะ
หนังตัวเขาไม่
ป่ามันคือบ่เงียบแค่
ไปเซลฟี่อยู่เพื่อนแพนด้า
จ๋า ฟังดี
เด้อวางกันแม่
โอ้มันยกไปพวก
ปีน
ป้าจะว่าได้ด่างเพิ่นขาด โอ้ย
อ่ะ เจ้าเหยียบไปยังไปยัง อ่ะตัวป่าตามนี้
ไม่จะไปหันก่อนเฮ้ย
เขาขึ้นมาได้
มันโค้ง
เขาขึ้นบ่ได้เดี๋ยวเขาค่อยสิไล่ไล่มาเอา
เอาไฟป่าว่าข้างนั้น
โอ้ขาดซ้ำ
ไปอีกแล้ว
ขาดอีกแล้ว
โอ้
ขาดดูแท้
มันตัวใหญ่
โอ้ ขาดเลยละละ
เอายกยกยก
ละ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 
มันตัวใหญ่มันต่ำแห้ง
เอาถังขึ้นมาอยู่โอ้แม่ยังละหาน่ะ
เอาไทยแม่
เอาถ่ายอยู่ บัวถังคือไปอยู่หันถังมาจังได ถังล่มอันพัดตกเมื่อคืนนี่เด้นี่เนาะ
ลมพัดต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปามเปลี่ยนได้
ทางบ้านเราอ่อนเข่งไว้นะครับ
สร้างพันธุ์เจ้าเอาเข่งนี่มาแน่ สร้างพันธุ์ เอาเข่งมาให้แน่ ไม่ยังละแค่ใหญ่บ่น่ะโอ้ขาดบ่น้อยด่างเพิ่นสิบ่ขาดติละลูก เอามันออกละมันออกด่างเพิ่นสิขาด
ไปยังไง
ปลาบึกกันแล้วหั่น
ไอ้ป้อมยกกลางเลยนะ ลูกกลางเลยนะ ตีนเลย
โอ้ยไม่ยังวะ <laughs> ปลาปลาสวนก็ว่าตัวนี้
นี่กับปลากินก็ได้เนี่ย
<laughs>
แม่ต้องไว้ก็ได้
ว่ามันไปหรอบ่
นี่
โอ้ตีว่ามันไปเหรอ
เอา ไพ่เอา มันดับแล้ว
บึดบ่ โอเคยัง
ปลากินบ่ได้
โอ้
เอ้ยมันคือว่าลานะเจ๊เพียงเป็นหยังมันทำมากเลย
โอ้แมงแย่ระบาดนี่
ไหลมาไหลมาไหลมาพี่ไหลมาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปใกล้เด้อด่างมันสิปากขาเด้อระวังเด้อพวก โอ้ยด่างมันขาด
โอ้แมงอ่ะ ปาด
โอ้ยเมื่อไรให้หาโต
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มาพี่มาพี่มาพี่ออกพี่
เอาทางออกมาเห็นทาง
โอ้เลื่อนมาเลื่อนมา
ออกพี่ออกพี่
บ่ล่ะ
เดี๋ยวทาง
น้ำน้ำน้ำ
ออกพี่
ตาคอย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
รถตกรถเจ้า
โอ้ยอ่ะเนี่ยตุ๊กเตี้ยได้เด็
โอ้มึงดูหุ่น
เออ ตายพ่อมตายรัก แล้วต่ำทำไม่ทันแน่
โอ้ยมึงกระดิ่งโอ้ยมึงมันให้พิการอยู่นี่ไปคัดเลือกอยู่
โอ้ เออเออเออ เอาออกเอาออกเอาออก
ทำอีกก็จะไปจับมึง
เอาออกโอ้
บอกแล้วบอกบอกดา
คือบอกไปฝากไว้สาคุณเอา
ขาด ขาด
อุ้มบอก
มึงย่องกูหรอกป่ะ
ดาคนขาดจะได้จ่ายเงิน
โอ้ตาแดงเบิดแล้ว มา ปาโถ ตายซะเนาะสอง
อย่ามาเด้อตกเข้าอีก
สองตัววะเนี่ยนี่
โอ้
เบ้
ปากคือแดงให้ล่ะ
ย
ไปรถ
มันสิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยั่งบ่ล่ะ
ไปเลยมันซ้ำในหุ่นอ่ะ
โอ้ยวันเสียง
เด็ก
อยู่นี่มือนั่นสี่
ซื้อไหม
สามตัวอีกสองตัวน่ะ
ตัวหาตัวเนาะ
มันมีหกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงซื้อก่อน
โอ้
เอาไป
มันต้องจับ จับหางจับหาง
ถึกดังดู
เอ้ยตัวแปดแม่ตัวแปดแม่
พ่อพ่อพ่อพี่พ่อ พ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจับหาง
เฮ้ย
ฟ้าสูบซาหน่วยนี่ออกแล้วก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เส้นซื้อก่อนเส้นซื้อก่อน
โอ้เอาละ
โอ้ยพ่อพ่อเอ้ยมันเมีย
พ่อละเงี้ยเดี๋ยว มึงสิตาย
ที่ได้พัดดิ
อันที่เอาไว้แล้วแห้งที่ตายเป็นหาวะเนี่ย
พัดปลาหมึกกันมึงมุน พัดปลา
โอ้ยปากสามันเว้ย
พัดปลาหมึกเตี้ย
แพนด้าไอ้บอมงงน้ำ
นี่
ไปเรียกตัวนึงเรียกตัวนึง
อยู่ตรงนี้ แพนด้าสอง
สบายครับปลาอีก
สองตัวน่ะ
เอาก็เห็นหาตัวนึงเอา
สองตัว
หกตัวแม่นบ่
หกตัว หกตัวเห็นหาตัวเก้าห้อม
หก
ปลาปีเดียวเนาะ
เอ
ตัวเข้าบาทตัว้นั้นพ่อหรอก
ยเอาประคองประคอง
ไป
โอ้
แท่งหลายป่า
เรียนหากูเลย
อีกตัวนึงเสียน
อีกตัวหนึง
ไปอีก
เอ็กตัว
ห้า
สี่ตัว
สี่ตัวติดนี่แต่ว่าปลามีทั้งเบิดหกตัว
ตัวเต็มเนี่ยตัวเต็ม
แต่ถ้าบาทมันใหญ่กว่าบาทตัวน่ะ
โอ้ย
ต้องให้ปีหน้าให้ซื้อสิบขี้ขึ้นเรือน่ะ
มันสิหอดบ่
เดี๋ยว
ที่หลังบ้านเฮียเดียว
ไป
เออบักไม่ยอดใส่กูละ
ไปเนี่ย
โอ้ยปากแดงหมดแล้ว
รถไปยังแดงรถ
ระวังระวัง
ปากกระเทย
ปากกระเทย มันด้าเรียบ ว่าจบตรงไหนมัน บ้าจับป่านี่เขาให้จับอี
จับหางเลย
ขวา
จกของเหงือกป่าเขาตาย
ใช่ไหมใช่ไหม
เอ้ย
ไป
โอ้
ปลาป่วยค่ะ
ไม่มีปลาคอได้บ่
ปลาปล่อยยังวะ
ว่าโดดออกแล้ว
ปลาผมเป็นตะกินนะ
เอาใส่กิน
ปลาตายเบี้ย
บ่ไปรถกันรถยัง
เอาไปรถเถอะไป
เอาไปเทรถ
เอาไปที่ลงรถ
เข่งบ่ไหวเด้
นี่เขาเอิ้นปลาผมเป็นตะกิน
ไปได้เดียว
เห็นได้
โอ้
แม่ ได้
ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับอีสานบ้านๆก็สอนสามบาทก็พอแล้ว
ได้
นะครับเดี๋ยวปลาบึกมันสิเหงา ฝ้าวสูบซานั่นแห้งครับจังเอาไปอนุบาลไว้ซานั่นต่อครับปลาบึก ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิป พามาสอนด่าง
จบก็ตามแล้วเอามาสอนมาจบเนาะโอ้เป็นคือขึ้นมาอยู่ทางนี้
นะครับ บ่ พอแล้วพอแล้วมื้อนี้
บ้านบ้านเอาลงให้นะ
นี่มาเบียว
ปลามันเหงา
เขาบอเซนเซอร์บ่
มาแล้ว
ฮะ
ฮะ
เห็นเห็นโป้นี่บอเซนเซอร์บ่
โอ้ยเส้นสื่อเช่นยัง
เอาโป้เนาะ
โบที่ <laughs> โอ้ตามกล้อง
ที่ไหนบอกว่าตัวนี้
ตัวไหนอีก
ว่าอยู่ นี่เต้นขวมหัวไปเนี่ย
ไปเอาขึ้นมานี่
ไปครับมืดแล้ว
เออเออลากขาเบิดเออเดี๋ยว
<laughs>
มากลากเอาลาก
ครับสวัสดีครับ